สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาลงทงส้มทงส้มท่าคือเก่าละจ้ะ มาเอาบรรยากาศเนาะฝากพี่น้องเฮา ทางไกลทางไกลทางนี้เพิ่นได้เกี่ยวข้าวดอแล้วจ้ะ พิกัดก็อยู่บ้านสุขวัฒนาตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งอ้ายเพิ่นเกี่ยวข้าวอ้ายข่อยและพี่น้องพ่อใหญ่หมี งานหน้างานนี้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดใส่จ้ะ ข้าวนี่งามขนาดล่มเป็นล่มเลยล่ะ โนอึลมาพาข้าวดอเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ดีแถพี่น้องเฮ็ดลักเฮ็ดอันนี่ไว้ดีแห้งตากเขาเพิ่น <laughs> มันบ่มีหมองว่างพรเขาเนาะพ่อใหญ่มีเนาะ ไปเกี่ยวกรรมเอาพาพี่น้องเขาลุยน้ำก่อนมื้อนี้
หาไม่ห่างไม่หมายมาซอยเนี่ย
นาน <laughs> บ่มีบักหอยตัวเนาะ โอ้ยเกี่ยวเขาลุยน้ำ น้ำเพียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่มี เกี่ยวจะคนละนี่ ผู้เดียว
ว่าหาตัวซอยอยู่เนี่ย
บ่ พ่อใหญ่มีคือเฮ็ดเป็นกรรมเป็นกรรมจังสิ เฮ็ดลักไว้อย่างดี ฝนห้ามตั้งแต่มื้อแรกที่เกี่ยวเลยวะนี่
มันเตี้ยมันออกนอกแล้วตัวมันทับกัน
<laughs> เขาออกนอ <laughs> เขาแซ่น้ำพี่น้อง <laughs> โนอึลเนาะพายุโนอึลเฮ็ดเส้นพ่อใหญ่หมี <laughs> ไผบอกให้ใส่ข้าวดอแล้วบ่ใส่ข้าวใหญ่คือหมู่พ่อใหญ่หมีหวัดดีจ้า
หวัดดีหวัดดี
เกี่ยวข้าวลุยน้ำพี่น้อง ใส่มันออกนอจังได
นั่นเอง
โอ้ยพี่น้อง
มันไต่
เออ มันแซ่น่ะ
ต้อง บ่เซ่บ่ได้เลย
ได้ใส่ปุ๋ยบ่ข้าวงานนี่
บ่บ่
บ่ได้ใส่หยังเลย
เบิดเทิงนี่6-7 ไร่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
บ่
ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์
สาร
โอ้ ได้ขายบ่ข้าวนี่6-7 ไร่นี่หรือว่ากินอย่างเดียว
ขายอยู่
ขายอยู่
<laughs> ขายม่วนเวลาม่วนเขาเจ้าดอ
โอ้ นี่เป็นข้าวเจ้าบ่พ่อใหญ่มี
บ่แล้วข้าวเหนียวเนาะ
บ่ อันนี้ จักตอกพร้อมมาพร้อม
แม่น
โอ้เกี่ยวได้กำหนึ่งแล้วเราก็อันนี้ ตากไว้โอ้เพื่อสิได้กินก็ลำบากอยู่เนาะ <laughs> เป็นหยังคือบ่ใส่ข้าวใหญ่พ่อใหญ่หมีคือดูเฮ็ดแนวนี่
เกี่ยวมาใส่เวลาเขามันหมากดี
โอ้ ข้าวมันโดกพันนี่
มันกระดกอยู่เขาปทุมมาแต่ปทุม
บ่ หูซื้อพันมันบ่
บ่บ่
บ่หูซื้อแต่ว่าถ้า
มันออกขึ้นมามันคือเลี้ยวแท้แต่ว่าอันเอาออกเบิดนี่สิวานแหนมอีก
บ้านอีกบ่
วานอีกบ่อยาก
แม่นอยู่ดอกน้ำยังมีเนาะ เอารอบสอง
ปิดท่อกับแม่นเต็ม
ใส่แต่ข้าวพันธุ์นี่เบิดเลยบ่นี่
เบิดพูดหอดโพนตาล
บ่
เมื่อนี่ก็โพนสุกนั่นสองงาน
โอ้
ตัวนี้ก็มันงามแห้งนี่ มันเฮ็ดเห็ด ม่วนเฮ็ดเห็ดที่ละม่วน
เฮ็ดข้าวก็งาม
ทำมาปูนใส่หน้า ป่าบักแก้วพี่เติมของใส่เฮ็ดเพิ่นมันล่มพุ่นน่ะ
เออ
ม่วนบ่ได้เฮ็ดเห็ดมันยังบ่ล่มพุ่นน่ะ
โอ้แม่นอยู่
มันก็เป็น
เฮ็ดใส่ข้าวก็งามโพดเนาะ
มันงามโพดปีหน้าขึ้นไปเฮ็ดพุ่น
มันมีฝุ่น บัดนี้เอาข้าวออกนี่สิหว่านข้าวอีกต่อเนาะ
แม่
อีกจักรอบหนึง
ว่าสิเอาต่อจักอีกรอบนึง
จังสิเฮ็ดบ่
จังสิลงเฮ็ดลงเฮ็ดก็บ่ได้ลงดอกงานมันงามแล้ว
เออ
ถึง พูดเลาะเทิง สื่อสายอีกต่อไป
เดี๋ยวมันสิบ่ได้เข้าได้เนาะปีหน้าเนาะถ้าเฮ็ดซ้ำหม้องเก่ามันงามโพด
มันบ่ได้เข้า มันงามหลาย
ลงเกี่ยวจักโมงนี่ ตื่นขึ้นมาก็เกี่ยื่วเลย
ต นขึ้นมาก็เกี่ยวเลย
โอ้
หิวข้าวก็ขึ้นไปกิน
หิวข้าวขึ้นไปกินนี่
คนผู้เดียวเนาะเฮ็ดจังได๋ล่ะ
คนโสดพี่น้อง
โสด
นี่เฮือนเพิ่นอยู่ติดทงนาเราออกมาอยู่ทงนาพี่น้อง เฮือนกำลังใหญ่อยู่หากบ่มีผู้อยู่นำดอก อยู่คนเดียวอยู่กับลูกชายกับลูกชายกับโสดคือกัน
ประกาศมา ประกาศมาให้แน่
ประกาศใหม่แน่ว่าซั่น
กินน้ำนอนน้ำบ่อย่าเอาหลายเด้อล่ะ
<laughs> อันนี้เป็นหยังคือบ่รถเกี่ยวพ่อใหญ่หมีนี่
โอ้ยมันบ่ได้นี่มันทิ่มเขา
ง่ายดี บ่
เพราะว่ามันน้ำมันจมบานเขาเม็ดมันก็สิบ่ออก พอมันเซอขึ้นมานี่ดีบ่ดีมันเหยียบทิ่มเลย
โอ้มันเป่าบ่ออกบ่
มันเป่าบ่อมันเปียก
โอ
มันแช่น้ำ
้
ก็ต้องคอยเฮ็ดไป
คอยเฮ็ด
คอยเฮ็ดเทื่อเขาสิได้เกี่ยวเขาก็สิบ่แล้วบ่ให้นี่ ดีบ่ดีไว้ตีกันคืนตีเอาบ่ยักว่า
ฟาดเอาบ่
ฟาดเอาบ่ยัก
เฮ็ดแบบสมัยโบราณเลย
เตียวแบบสมัยโบราณมายัก
เออเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่หมีฟาดเขา
แต่ว่ามันเป็นหยังคืออัน เขาก็สิบ่ว่าบ่ล่ะ
ว่าหยังล่ะ
คือใส่โบราณอีกแล้วก็สิว่า
คือใส่โบราณอีกแล้วคนโบราณเนาะ <laughs> เกี่ยวไปเกี่ยวไปแล้วก็กินเต็มกำก็เอาตอกมัด บาดนี้ตากจักมือนี่จังได้เอาไปร่วมกันไว้ ในห่ม
สองแดด
สองแดด
<coughs> สองแดดมันกู้ไปก็มาเป็นโคน
โอ้ แล้วก็จังสิฟาดเนาะ
แล้วฮุบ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 
เฮ็ดแบบโบราณละพ่อใหญ่หมีอนุรักษ์ไว้แน่ พอให้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้เห็น
มือแรงมือแรงก็กู้ได้
มื้อแลงก็กู้แล้วบ่
กู้แล้วม่วน พร้อมเขา
ดูเฮ็ดคักเนาะเฮ็ดลักปักตักอ่อนเฮ็ดลักอันปักไว้อย่างดีพี่น้องแข็งแรงพร้อม <laughs>
มันบ่มีหม่องว่าง ต้องเฮ็ดแนว
มันบ่ทนเอาไปวางเทิงคันแท้ใหญ่ได้เนาะย่างไกลเนาะ
โอ้ยบ่ทนยาก
เกี่ยวหม่องได้ก็ย้ายลักไปนำบ่
บ่ย้ายหลักแล้วคันกู้มันก็เฮาก็ ย้ายไปเรื่อยหม่องกัน
โอ้
หม่องมันล่ม
นี่เฮาผ่านจักเดือนพอมีข้าวพันธุ์นี่มันได้สุกได้เป็นห่วงนี่
โอ้ยมันก็28มื้อมั้ง
โอ้ยบ่ถึงเดือน28มื้อนั่น บ่แม่นดอก
28 มื้อนะเขาม่วน
28มื้อ
แม่น
แม่นบ่
แต่เดือนเต็มกับมันก็ซ้ำว่า3 เดือนน่ะนะ 3 เดือนมันก็30
เจ้า
มื้อเนาะ
บ่แม่น3 เดือน90มื้อพ่อใหญ่หมี
โอ้ 90 มื้อ 3
เดือนหนึ่ง30มื้อ
โอ้ยบางทีเรา
28มื้อจังไดดอกเว้าไปเรื่อยๆ
โอ้ยนี่เราว่าผิดละ
เออเว้าผิดแล้วขออภัยเด้อพี่น้อง
ว่า
<laughs> เน่าเบิดแล้วม่วนนั่น
เออ มันเน่าเลย มันคือตรงทับกัน แต่ว่าขึ้นตากก็บ่มีหยัง
เออเอาขึ้นตากเอา
เสื้อขึ้นตาก
พายุมาน้ำท่วมเขาดอพ่อใหญ่หมีพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เราจ้ะผู้ใดอันผู้
นี่
เอาเว้าเอาเองเอา มาเกี่ยวเขาซอย
<laughs> เออ อ๋อยังไงเรา
สวยๆมาจังหน่อยลูกชายแล้วก็ลงมาซอยดอกพี่น้อง
นี่นะ ประมาณเที่ยง บ่าย ลุกขึ้นมาซอย
เฮ็ดเวียกสองคนหนุ่มโสด ก็บ่ได้ฟ้าวไปไสเนาะพ่อใหญ่หมีเนาะ
บ่ให้ฝ้าวหยัง
อยู่กับ
มือเฮ็ดมือบ่มือใดมือฟ้ามือฝนก็อยู่
ทงไฮ่ทงนามื้อเฮ็ดมื้อบ่ เออ บ่ได้ซีเรียสอิหยัง
ผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดก็แล้วไปแล้วแต่ บ่ได้เว้ากันบ่เถียงกัน อยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปหั่นล่ะ
เออ
อันผู้ใดเฮ็ดไปก็แล้ว บ่ต้องจมให้กัน รับแต่ไม่ห่างไม่หมายเด้อล่ะ
รับแต่ไม่ห่างแม่ไม้
<laughs>
ผู้สาวบ่เอาตัว
ผู้สาวก็เอาแต่ว่าอัน
<laughs>
อย่ามีลูกมีผัวนี่ล่ะ
บ่ เอาโสดๆเนาะ
บอกก็มีลูกมีผัวมันผิดกระบุญตัว
<laughs>
มันเป็นบาปเป็นกรรมต่อกัน
จ้ะ เดี๋ยวอันถ้าฮอดยามเราเฮ็ดเฮ็ดก็สิพามาเบิ่งเราเฮ็ดเฮ็ดแหละพี่น้องช่วงนี้มาเบิ่งเราเกี่ยวข้าวก่อน เราก็เฮ็ด ใจเย็นๆไป เฮ็ดเวียกเล่นไปเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดสองคนกับลูกเนาะ พอได้ใส่ยามแลง
โอ้ยเน่าไปแล้วครับ
เออเน่าเบิดแล้วแนวนี้
เน่าก็ซื้อมันขึ้นนะ
เสื้อขึ้นเอา
เอาไว้ถ้ากินแล้วก็ของเรากิน ผู้บ่มีก็ให้
ได้จักสอบงานนี่แต่เก่า
ว่า <coughs> ธรรมดากับ ม้วนแต่ข้าวเหนียวมันก็ประมาณ80 สอบ
80สอบยูเรียบ่
ยูเรียแหละ
โอ้6 ไร่นี่บ่
บ่แล้วนี่ม้วนนี่4 ไร่
4 ไร่โอ้4 ไร่
พูนม้วนเทิงเพิ่นบ่ได้เว้า ม้วนเทิงมันเป็นข้าวเจ้าดอ มันรวมไว้กับประมาณ100นี่ละ
100สอบยูเรีย
สอบยูเรีย
เออ เพราะว่า ทางเฮาบ่ได้สั่งเป็นกิโลเป็นตันเนาะว่าไร่ละเท่าใดพี่น้องสีแล้วก็เอาใส่กระสอบเลยนะ
ล้างพร้อมเด้นี่
ต่างพร้อมตัวมันมีแต่ขี้ตม เออเฮ็ดดีแฮงพี่น้อง ใจเย็นๆเฮ็ดไปเรื่อย
เรื่อยๆแล้วเองมัน
ๆ
มันต้องมีล่ะสักมื้อมันสิแล้ว
แม่น
อันนี้บ่เศร้ามันก็แล้วเองมัน
เกี่ยวข้าวลุยน้ำพามาเบิ่งพ่อใหญ่หมีเกี่ยวข้าวลุยน้ำจ้ะพี่น้องวันนี้ โนอื่นเฮ็ดเส้นเล่าแล้ว <laughs> ว่าแต่ยังมีลูกใหม่ซ้ำมาเนาะ
ไว้เขาว่าวันที่28ได้สิมาอีก
บ่โอ้ยสิได้หยุดเออหยุดกะซ้ำว่าพักผ่อนให้มันนอนอยู่นี่ละเขามันได้นอนแล้ว
เพิ่นอยากนอน เอาเพิ่นตื่นขึ้นเลย
เออ
เอาขึ้นพักคือกัน
เออหมู่โปงนอกับไผโปงอยู่นี่ล่ะ เป็นกำลังใจให้สาวหน้าถ้าใส่เขาใหญ่ก็แห้งสีหล่มได้เนาะพ่อใหญ่หมีเนาะ
ล่ม
หล่มคือกันจ้ะ
หน้าแถวนี้ก็คอยังบ่ได้อันนี้เลยทับไปเลย
เออ
กอขอมันสูงตะกี้ใส่กอขอมันก็มันบ่ค่อยได้เขามันล่มทับกัน
หล่มทับม่านเลยเนาะ
นี่ว่าเขาพันเตี่ยสิเอ้ย
โอ้
เอามาใส่ว่ามันเพิ่นสิบ่ล่มเพิ่นพันล่มครับ
หล่มคือเก่า
ล่มคือเก่า
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีพอสอบพี่น้อง
ใส่เขาอุบล
ใส่ตั้งแต่
บ่ล่มปานใดมันต้นมันแข็ง
ใส่ตั้งแต่อัน
ตาก็เลยเปลี่ยนอยากเปลี่ยนพันธุ์ใหม่แน่เพิ่นว่ามันเวลาสีมันบ่ได้หลายว่าซั่นมันเม็ดใหญ่แต่ทางนอกว่า
โหเขาอุบลนั่นบ่
เขาอุบล
อืม
มันได้หลายอยู่
ได้หลายแต่เปลือก
เออหลายแต่เปลือกเลยอยากได้เบิ่งนี่เขามาแต่ปทุม
โอ้
เพราะว่ามันเม็ดมันดีซ้ำกขอพุ่นล่ะ
บ่
ว่าคันมันบ่เป็นท่าก็สิ
เปลี่ยนพันธุ์ใหม่
เปลี่ยนพันธุ์อันกขหามาใส่
อืม
กขหาก็บ่สูงเลยบาด
โอ้
แต่ว่ามันสิล่มบ่ก็ล่มคือเก่าล่ะแถวนี้
หน้ามันงามพี่น้องหน้าหนาม
ปุ๋ยสอบนึงบ่ได้ใส่จ้าสอบนึงเบิดถุง
แบบธรรมชาติตอนนี้มันสีขายเอาพ่อใหญ่หมีสิได้ดีกว่า
แม่น
คอยว่าถ้าบ่ฝ่าวใส่เงินว่า
ว่ามันฝ่าเลยคนมันบ่ถือกัน
บ่โคตรแล้วเพิ่นบ่ถือกันใส่กันโหลดบ่
ใส่โลด
พี่น้องไผก็คือกันนั่นล่ะ
ยังบ่ได้กับเงินน่ะ
มันมีภาระที่ต้องใส่ใจในครัวเรือนเฮานั่นล่ะ ต้องใส่
นั่นมันยืนขึ้นสั่นเลย
เออคันมันยืนจังสันเกี่ยวได้ไว้เจ้าบ่เกี่ยวหมองยืนก่อนพ่อใหญ่หมี
ต้องเสิร์ฟม้วนขึ้นก่อน
บ่
เอาม้วนใส่น้ำขึ้นก่อนตากก่อน
โอ้คอยว่าถ้าเกี่ยวหมองยืนมันก็สิยืน มันก็สิได้เกี่ยวเขายืนนำเพื่อสิแล้วม้วนนี้ม้วนนั้นสิบ่ล่มลงบ่คือกันบ่
ร่วมกับน้ำกันฝนบ่มาน้ำมันก็สิเอื้อนกว่านี้
โอ้
มันก็สิบ่เม็ดมันก็สิเป็นเม็ดดี
อืม
แม่นบ่มันเป็นเน่าเบิดอ่ะ
อืม ข้าวเหนียวดอ เป็นข้าวดอบ่พ่อใหญ่หมี ข้าว
ก็บ่ฮู้เกี่ยวมาใส่
เนาะ ข้าวดอนั่นล่ะเนาะ มันจั่งสุกก่อนหมู่
สุกก่อน
ข้าวพันธุ์มาแต่ปทุมก็บ่ฮู้ว่าพันธุ์ใดพี่น้อง ผู้เพิ่นเอามาก็บ่ทันลุกอยู่ <laughs> ยังเช้าอยู่ กะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งการเกี่ยวข้าวลุยน้ำของพ่อใหญ่หมีนี่แหละ มาส้มทงส้มทายามมื้อเช้านำ
<coughs> เกี่ยวข้าวมันต้อง <coughs> ใส่เวลาแน่
เออ
อย่าไปซีเรียสนำมัน
อย่าไปซีเรียสเนาะ
เออ
คอยเฮ็ดไปแม่นบ่พ่อใหญ่หมี
คอยเฮ็ดเล่นไป
บ่เจ็บแอวตัว
บ่ บ่ บ่
บ่
เจ็บ ตะกี้เจ็บ
โอ้
ตั้งแต่เมียปาถิ่มบ่เจ็บแอวเลย
ซ้ำท่า
ตะกี้มันมีลูกมีเมียมันเล่นหนีกันเด้
โอ้
เดี๋ยวคันบ่เฮ็ดก็จักไผสิเฮ็ดให้ ก็ต้องเฮ็ดคนผู้เดียว
เออ
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
เออ
ก็ได้ยายแจกเขาเท่านั้นล่ะ
เฮ็ดแล้วก็ไปแจกหมู่บัดนี้
แจกผู้ใดว่าอึดข้าวสีไปให้กิน
เออ
เอาบุญไว้ซะก่อน
เอาบุญไว้ซะก่อน
ว่าชาตินี้ทุกข์ซะว่า
ชาตินี้ให้ทุกข์ซะ
ชาติหน้าจั่งเอาใหม่ว่ะ
ชาติหน้าจั่งสิรวยบ่
ชาติหน้าจั่งรวย เมื่อวานครับ หมอกี้ก็เบิดข้าวเหนียวกินก็ตักแต่ถุงให้
เออ
มื้อนั้นก็ว่า ไปลกถั่ว ข้าวเจ้าเบิดกินไปละ
เอาไปให้
เอาไปให้
แบ่งปันหมู่พี่น้อง เราบ่ค่อยได้ เราบ่ขี้ถี่ พ่อใหญ่หมีนี่
เรื่องม่วนนี่มันหาได้อยู่
เออ
ตายหาได้
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาหาบข้าวซอยพ่อใหญ่หมีจากคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณพ่อใหญ่หมีเด้อ
ขอบคุณหลายๆ
จ้า ไปตะเบิงแฮง เวลาถ้าฟาดข้าวตีข้าว จั่งสิพาพี่น้องเฮามาเบิง คลิปนี้พามาเอาบรรยากาศจ้ะ เกี่ยวข้าวแบบสมัยโบราณพี่น้องเอ้ย เฮ็ดราวตากไว้อย่างดีนี่ มันบ่มีหม่องว่าง ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า